SMM TV สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอนำเสนอ กระเรียนพยอง มาแชร์ชัยภูมิ FC ทีมใน AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ขณะนี้ลงเตะไปแล้วทั้งสิ้น 18 นัด ชนะ 3 เสมอ 8 และแพ้ 7 นัด ยิงประตูรวมได้ 22 ประตู เสียทั้งหมด 26 ประตู เก็บได้ 17 คะแนน รั้งอยู่อันดับที่ 12 ของตารางจากทั้งหมด 16 ทีม โดยแบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้านนั้น 9 เกม ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 3 ยิงได้ 15 ประตู เสีย 12 ประตู ส่วนผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือนนั้น 9 เกม ชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 4 เกม ยิงได้ 7 ประตู เสีย 14 ประตู เรียกได้ว่าผลงานในการเล่นทั้งเป็นเจ้าบ้านและทีมเยือนนั้นใกล้เคียงกัน แต่เมื่อเวลาออกนอกบ้านจะยิงประตูคู่แข่งได้น้อยกว่าเท่านั้น สำหรับผลงาน 5 นัดล่าสุดของทีมชัยภูมินั้น ชนะ 1 เกม เสมอ 1 เกม และแพ้ไปถึง 3 เกม ผลิตสกอร์ได้ทั้งหมด 6 ประตู และเสียถึง 10 ประตู เฉลี่ยเสียประตูนัดละ 2 ประตูจาก 5 เกมที่ผ่านมา หลายท่านคงจะติดหูติดปากกันไปแล้วสำหรับชื่อมาแชร์ชัยภูมิ FC ซึ่งเป็นชื่อทีมอย่างเป็นทางการในฤดูกาล 2011 ที่ได้ผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์รองเท้ายี่ห้อมาแชร์ด้วยวงเงิน 1 ล้านบาท และจบด้วยอันดับที่ 11 ของตารางในโซนภาคอีสาน และใช้งบประมาณทั้งหมดเพียงแค่ 2.5 ล้านบาทเท่านั้น ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมเล็กๆทีมนี้ จากประสบการณ์ในทีมระดับชาติของโค้ชชู ชูเกียรติหนูสลุง อดีตปราการหลังทีมชาติไทย ที่เข้ามารับหน้าที่เป็นกุนซือนำมาปรับใช้กับฟุตบอลชัยภูมิในปัจจุบัน ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าแนวทางของชัยภูมินั้นเป็นการใช้เด็กท้องถิ่นนิยม สร้างเวทีให้ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแล หรือพญาภักดีชุมพล เจ้าเมืองชัยภูมิคนแรกในพงศาวดารได้ลงวาดลวดลายในพื้นหญ้า ซึ่งเป็นโอกาสของเด็กทุกคนที่อยากเดินทางสายกีฬานี้สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดในเลกที่ 2 ของชัยภูมิ ได้เสริมตัวเดวิด อดีตศูนย์หน้าฉะเชิงเทรา FC เข้ามาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในตำแหน่งอื่นที่กำลังมองหาอยู่ ยังไม่รีบร้อนอะไรมากนัก และได้ปล่อยทางด้านสุรเดชศรีจันทองทิพย์ที่เคยถูกเรียกตัวติด 35 คนชุดซีเกมครั้งที่ 26 ย้ายร่วมทัพ TOTSC ทีมในอันดับที่ 9 ในลีกสูงสุดของประเทศ ในวันเสาร์นี้ครับ SMM TV จะถ่ายทอดสดคู่ระหว่างมาแชร์ชัยภูมิ FC ทีมในอันดับที่ 12 ของตาราง พบกับอุดรธานี FC ทีมรองจ่าฝูง ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้ครับ เคยเจอกันมาแล้ว 5 เกมใน 2 ปีล่าสุด ชัยภูมิชนะ 2 ครั้ง เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม ถือว่าสถิติเป็นต่อทีมอุดรอยู่เล็กน้อย แต่ในปีนี้ผลงานอุดรดีเหลือเกิน ผลการแข่งขันนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร ต้องคอยติดตามชมกันครับ รอบรั้วดิวิชั่น 2 วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
AIS ลีกรากฐานบอลไทย รักและสามัคคีรวมใจกันไว้